นี่ว่าเฮ้
จะมาละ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 
นี่อย่างงี้นะ ห้ามละ
ฮะ
เกี่ยวละเกี่ยวละ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
มาหาดึงว่าล่ะหาดึงว่าหาดึงได้หนีบก่อนตัวนี้เลี้ยว
ยังยัง
มาแล้ว
วิเศษ
นี่มันเลี้ยวพิเศษแล้วนี่
รีบขายเนี่ย
มันเป็นหนีบได้หนีบบักค้าพร้อมใดมันเขาโดนซ่อมอย่างเดียวเนี่ย
กี้ยังว่าครับ
รีบขาย
แต่ตะกี้ยังว่าคาม
เ
หายแล้วกู
ไม่
ออมัน
โลกสาม
จริงว่ะ
ดึงมันดึงค้าผมได้
สองร้อง
แน่เริ่มกี้ยังว่า
สามสองร้อง
สามสองร้องป่ะ
คามคามวิเศษ
โลกสามสองร้อง
รีบขาย
เนี่ยเนี่ย
แต่เขาได้นี่จะมาขาย
สามสองร้องอ่ะ
มันลดอะไรนะมันลดอะไร
สองร้อยละ
อ่า
รุดยังรุด
ของมันดี
อะโลกสองร้อย
ผมตรงของมันดีเหมาะ
มาร้องมาร้องคือมาต่อได้ได้ราคาร้องมาไปต่อคือเขาเอาเราออกตัวกันเลย
เออ ออกตัวแก
ไปไปต่อยามได้น่ะ
เรียบร้อยละ เรียบร้อยละ
ไอ้มาโตว่าน้ำ
หล่นแล้วก็บ่ะ
ไอ้ขั้นเขาเนี่ยต่อ
สู้
โอ้ย
คันเขา
ดักหนีไปเดียว
เนี่ยเริ่มกี้ว่าคาม
มันหลอกหลอกที่เขากะ
เออ
โอ้โหเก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 
ดอยดอยดอยจ้างกี่สาวป่ะ
นี่หัวตังนี่มันจึงปีไปแล้วป่ะ
เอาเด้อ
เออเพราะว่าแห่เข้าก็ล็อกเนี่ย
ไม่ว่าตัวนี้นะหนีบเดียวสามตัวแล้ว
แม่
เออมากันมา
เปิดแน่น้อยแหละ
เออมันมาตัวมาตั้มรถสวยแล้วมันคุยอย่างอีล
เออแต่ว่ามันบัได้ผ่านไพ่ไงเขาเลยจนมานัก
ู
อ๋อยิงอย่างเดียว
คุยแต่ไม่กล้าเลยยุ่ง
เออครับตามนั่นเลยอะ
ยิงไว้เงี้ยป่ะ
เออมันเป็นความจริงแล้วเนาะ
ลำได้
มันเป็นความจริงเขาไม่ได้โอ้โอ้อย่าง
ละ ลำได้มันตามได้เข่ากวาง
ออกมาแต่ว่าไปแล้วหันว่าไปละ
เข้าแล้วเหรอ
กวางมันมีเขาสั้นไง
อ่า
อืมมีกับเขาอ่ะ
สามสองร้องอ่ะ
นะ
เออออกเงี้ยเต็ม
อันนี้ขอบเศร้าหกหล่นอ่ะตัวเนี้ยยอมเลย
โอ้ย ดูละมา
เลย
อ่า
เป็นลนอะไรมาไหม
เข้าอย่างเขาได้มาถามแหละจะข้ามอย่างเขาได้แหละ
โอ้
เออมันได้สักอย่าง
เข้าผมได้สักอย่างอ่ะ
ข้ามกันข้ามก่อน
หล่นแล้วก็แบบ
รอก่อนกันรอกันรอรอเต็มเนื้อเต็มตัวกัน
ไม่ว่าเตอนี่
อ้าวกระต่ายอ้าวกระต่าย
รอเต็มเนื้อเต็มตัวโอ
มา จะข้ามอย่างเขาได้
้ย
ใส่ขวา
อย่างเลย
น่ะ
เข้าเขาก็ดีเข้าเขาก็ดีไป
โอ้ยสามสองต่อป่ะ เอาปต่อป่ะเฮ้ย
เอาเลย
ทางเดี๋ยวผมดันเขา
เอาเลย
เอาโอ๊ตอยู่อ่ะ
ขอได้หนีบด้วยขอได้หนีบด้วย
มันจับหูมันบุดีว่ะเฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แป้เขา
มันเข้าสล็อกแล้ว
เออกำเป้ละฮะแล้วเพลงนี้นะ
ขามน้ำให้ขามอะไร
เออจะลองสลัมมาเหรอ
ลองขามอะไร
สลัมมาเหรอ
ไม่ได้ไปได้สลามนะเดี๋ยวเดี๋ยวขากลางไอ้นอน เดี๋ยวขากลางไอ้นอน
ไปได้
เออ
เดี๋ยวขากลางไอ้นอน เดี๋ยวจุ๊บมาหาขากลางลูก
ได้แล้วอ่าแตนแล้วแตนกันแล้วแตนกันแล้ว
ขากลางลูก
แตนกันแล้ว
มาแตงกะแตงกะแตงกะ
อ่ากำลังฮุกคิง
แตงกะมา
แตนแล้วแตนแล้วแตนแล้ว
แตงกะแตงกะขากลางลูก ขากลางไปไหน
โอ้ยวาง
ขากลางไปไหน
ดึงไปกระต่ายดึงไปดึงไป
เออ
มีตัวใดตันตัวนี้มา
กระต่าย
เออ
เรียบร้อยละ
เต้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขากลางดอกเดียวนะ
ข้ามก็ไม่ได้ข้ามก็ดีเว้ยเอาว่ะ
เอาปต่อสองป่ะ
จุ๊บเข้าละดอกเนี้ย
แน่มันหูนี่อยู่ในดินอยู่นี่
เจ็บแสบได้หนีบสักกำนี่มันเนี่ย
มันเล่นโกนอยู่บ่าเอาแต่เอาเจ็บเจ็บเอาขากลางตายอย่างกูเดียวเลย
รอกันรอกัน
เอาขากลางตายอย่างกูเดียวเลยลูก
รอมันหนีบดิ้งซะเด้อ
จุ๊บเรียบร้อยละ
แคมแคมได้บ่ฮะโบสู
ข้ามให้หน่อยนะ
ดอยดอยดอยจ้างกี่ร้อยป่ะ
ไอ้จี้เอาขากลางตายก่อน
แต่ก่อนไหน
หนีบอย่างกูเดียว
ร้อยแค่อะจ้างกี่ร้อยหรือป่ะตะกี้
หนีบอย่างกูเดียวนั้นตายละมา ต่อสามสอง
นี่
นี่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 เอาไปต่อต่อ โอ้โหมีมีต่อสาม
กันเลยวะ
น้ำเงินต่อสอง
หล่นละน้องเนี่ย
ในแฮโตเป็นสามเป็นสี่อยู่กันเนี่ย
สามให้ย่ำล้อด้วยเลยโต้งเลยนะท่าเนี่ย
พูดเรื่องอาสี่สอง
กะ
เออ
โอ้โหเลย
เขาเมา
เข้า
เข้าแล้วเว้ย
ดัง
โอ้โอ้ย
สามตัวสาม
ขำแล้วมันเยอะเนี่ย
หน้ามันแบบนี้
ด่างมาเลย
เข้าแล้วก็เข้าขา
ตะกี้ไอ้ดินน่ะมันเดียวกระด้างเลยอะ
เออโอ้แน่นอน
ตายแล้ว
เฮ้ย
ตุ๊บ
กันก่อน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วกันก่อน
เย็ดละ
เออมันสู้อยู่เฮ้ย
เอาไว้ป่ะ
เหยียด
อดเฮ้ย
ชาปนกิจป่ะ
อดเฮ้ย
หล่นละเผาด้วยห้อง
อดเฮ้ย
ร่วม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 
โอ้ยดอกนี่เจ็บเว้ย
อดกะอดกะ
โอ้ยขาหลังหักขาก็ตาย
เอ้ย
ได้สักอย่าง
เออข้างก็ตึมได้
มาได้สักอย่าง
ขอลอกลอกกินตัง
ยุล้มร้อยอ่ะยุเขาล้มร้อยแล้วครับ
โอ้เจ็บเว้ยดอกนี่นะเก
เป็นยังเป็นยังเลยเจ้าว่าเป็นยังเต้
สบายสบาย
แล้วแล้ว
รุดออกรุดออกมามีกระด้างเนี่ยนะ
สมุนมันก็ได้ให้ร้อยเหรอ
ละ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 
เออ
ร้อยเดียวมาดูอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยละขากลางตายละตรงเนี้ย
โอ้เท่เต้แบบ
เออถ้าตายมานับนะ ถ้ามันได้เนี่ย
ขาหักขาหัก
ไอ้
ขาขาพุดไปละเนาะ
ร้อยเดียวอ่ะ ร้อยเดียวว่ามันแดงอ่ะถ้าลงมามันมันมันตายเลยผมนับนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พดเก่าผู้ขาพุทธเนี่ย
ถ้ามันเตียวอีแควนอยู่เนาะเฮ้ยไม่ด้างเลยเนี่ย
สู้ สู้อยู่สู้อยู่
เรียบร้อยละ
โน้
สู้อยู่
ไม่โอ้แต่ขาตายแล้วนะ
ขามเลย ขามเลยขามเลย
ขาตายแน่ขาตายแน่
ขามเลยขามเลยโอเค
โอ้ขา
โอ
ขามเลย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 
พ้อละขา ขาขาไปแล้ว
มัน
ต่อ
เอาเว้ยเอาเลย
ขามเลยถ้าบักขามอะ
มันอดยังมันอดกะ
ไอ้ยะ
โอ๊ตมาเลยมา
โอ้แต่มันอด
โอ๊ตโอ๊ตเอาเห็ม
มันมันมัน
โอ๊ตแต่โอ๊ตแต่เบย
โอ๊ตเอาเห็มอ่ะ
เนาะเออ
ได้อ่ะ
โอ๊ต
โห ถ้าเป็นคนอื่นนี่เล่นแล้วเรื่องแผนนี่นะว่าได้ผมได้นี่นะ
โอ๊ตแต่เดี๋ยวก่อน
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเตียวเตียวเตียวดีละเตียวดีละเว้ย
จะเอาอย่างห้องมาสู้เขา เรียบร้อยละหล่นละ นี่พิเศษ
ตายเว้ย
ขาด
แต่มันแต่ว่าตรงแต่มันอดหน่อยนะบัดอะอดอยู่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 
เออมันมันโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตดิ
มันโดนตัวซ่อมมีเดือนนะป่ะ
ขาดตายแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
โอ้ยอยู่ให้เขาได้ไปเด็
ตึมได้สักอย่างไงหาละ
ตายหมด
โอ้ยเอาเอาให้แต่งให้แต่งให้
ได้ปะ
ไหนไอ้เรากลับเหรอกำกว้างขาตายเพราะเราไม่เป็นไรบ้างมานี่ไอ้กำ
แต่ง
หาบะไพ
อ่าเอาว่ะ
ขี้ขี้ยืดขี้ยืดขามาเลยเพื่อน
ดึง
เอาละเปลี่ยนมือก่อนละเปลี่ยนมือก่อนแล้วครับ
อ่ะเปลี่ยนสลับสลับสลับหลอกกันได้นะเปลี่ยนแบบเทคไปห้อยเหรอแปดมือ
มือปั๊มอ่ะ
ไป
อืมมือปั๊มขาอะไรได้เนี่ยขาอะไรเออเห็นหวานละ
ใครว่าไม่ได้กวางขาจะตายแล้วมันด้างได้
จบที่
มันนั่งไหนมันมันเอ็นเอ็นเอ็นยึดเอ็นยึด
เห็นยินมันโดนแตง
ว่าไงว่าจะตายห้าขา
นี่ก็ดึงเส้นเอ็นให้มันยืดแน่แล้วก็คืนกะ
ที่มันเข้าเลยหรอ
ไงไม่ไงเงานี่ยังวอ
ผมว่าห้ามมาโตเพื่อห้าสี่ก่อน
แต่กูเกี่ยกูเกี่ยเขาจ้ามใหญ่นะนี่กันเนี่ยไม่ได้ทำเอาน้อยมาใส่เขาอะ
มา
นี่บัตต้องคุยขนาดนี้ล่ะ
อะไร ได้ยินคุย
เฮ้ยยังไม่ได้คุยอยู่นะ
โอ้ยตายแล้วเว้ย
โอ้
เออวิวโต๊ะเออ
เออ
ไอ้อย่างเนี่ยโต๊ะโกนก็มีป่ะ
ยกเลิกยกเลิก ยกเลิกยกเลิก
จ่างเนี่ยโล
เดี๋ยวจะไปโต๊ะไก่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ยก ยกเลิกอ่ะ
โต๊ะอุ่นด้วยว่ะโต๊ะอย่างนั้น
โต๊ะไก่นะ
โอ้หลง
เบาหมดเลย
มากูขามันก็ไม่ก็ยิ้วว่าเบาอย่างไรเอาปล่อยเลยขามา
ขา
ถามแหละ
โอ้โหขาขา
บักพุด มันบัดได้สักอย่างที่บอกอยู่นะขานี่ยิงมาตัน
โดนมาได้สักอย่างเลย นอกจากโดนสลังเนี่ย
เอาอะ ให้มันไปหนีบได้อยู่นะมันจะอี้เถ
แต่แต่ใจแต่ใจมันสู้กันนะครับ
เหนียววิเศษอะนึกบอกแล้วถ้าได้หนีบตะกี้บอกว่าใครได้เล่นหนีบก่อนพร้อมนะตัวเนี้ยจุบ
แต่ใจมันสู้กันนะ
โอ้ยโอ้ยพุดไม่พุดไม่พุดไม่พุดเบิ้ล
ขากลางลูกขากลาง ขากลางมาไหนปุ๊บ
โอ้ย
โอ้
ตีเนี่ยเล่นแผลกี่กับแผลกระด้างนี่โอ้โหสักร้อยนะ
ไอ้นี่หามหายหายเพก็ได้ไง
มันเจ็บเกไว้ฮะมัน
ขากลางให้ลูก
มันไม่หนีบสักกำนี่ว่ะ
เดี๋ยวไม่ได้หนีบกำเดียวนะเดี๋ยวเป้ละ
จุบ เนี่ยไอ้ดูยากพ่อม
แค่ไม่ท่อคนเดียวกับบ่ะ
มาสาวร้องใช่ไหม
มันที่หล่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวร้องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งไปแน่ก่อนเดี๋ยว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 
อ๋อปรุง
โอ้โหหือหือหือ
กามโอ้เว้ย
นี่มันค้ามาสักคำว่า
โอ้
ไปร้องอย่างซาวผม
ย
ตายพอดีเฮ้ย
เป็นลองเลยกวางอีเป็นลองห้ามลองหรอก
ยี่ยี่ตื้อออกเลยไหมปากขาวน่ะ
ทำไมต้องทีไปทางเว็บหน่อย
ยี่ออกเลย
มันคือกูได้ยังไง
มาเลยก็ได้
ขาเดะว่ามันไง
ยิ้มได้ยิ้มได้
โอ้ยไม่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 
ทีไปเขาปล่อย
ขาตาขาตาย
ยิ้มได้
นะปล่อยนะ
ไปละข้างแล้วครับตอนนี้
ที่กันจ๋า
เออ
เออดอกนี้ให้ยุ่มได้ละฮะละ
บอกนี่จ้าแล้วนะ
เด้งไปเหรอนะ
เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ย
จูบ
เอาขากลางครับลูกเรียบร้อยละ
มีแล้วนี่จะบินแล้ว
ไปเราไปตอนนี้หอเขาซองลองไว้รอกุ่นได้ป่ะ
ยังอยู่อีกไหมยังอยู่อยู่ไหม
สู้อยู่ป่ะ
อยู่แหละเหนียวกะโอ้โหมาเด้อ
โอ้โห
เหนียวมาเอา
มาเด้อ
เหนียวเงา
เอ้ยปล่อยมันเหนียวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันเหนียว
ปล่อยมันเหนียวไป
ปล่อยมันเหนียวไป
ก็เลยได้สองขามา
เดี๋ยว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 มันหล่นเนี่ย
มาเดียวหันมาม้ามาเดียวเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นลืมหกคำไหนเดี๋ยว
มันไว้บ่ได้บ่ได้ ไว้เห็นไร ขา
ถ้ายกได้เลย
โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหรอ
โหโอ้โหโอ้โห
มันอย่ามาขี้ดีดเพื่อนเลยว่ะเป็นไก่ที่ขี้ดีดขับพ่อมาเลยพี่หมอ
โอ้
เอาไปบอลทำไม
เรียบร้อยละ
โอ้
ไอ้หัว
เด้งเลย
โอ้ยมันก็แพ้
ปล่อยก็กีบแล้วกะ
เอาหูไปส่งบัก
ยอมตายไม่ยอมแพ้ครับผมตัวนี้
ผมต้องเจ็บผมต้องสู้
มันต้องไปเต็มนะมันต้องไปเต็มนะ
ผมต้องเจ็บ
ไม่แม่แม่
โอ้ย
อืม
จะไปไหนแล้วมึง
แม่มันมัน
โอ้ย
ขามันดี
มันหล่นนะแต่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดีกล้ายิงเขา
เอาปล่อยปล่อยปล่อยพระเจ้ามันปล่อยพระเจ้ามัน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 
อ่าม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 า
เนี่ยมันโดดอิ่มเหลือป่ะ
ไม่ได้ได้ของมันนี่กับ
เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือก่อน
เปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือก่อนเจ้ามาใหม่ละเจ้าเก่ามาละ
ฮะ เล็บขามันเกาะ
น้องเนี่ยน้อง
มี
เล็บเกิด
กันหรอ
เล็บเกิดนี่ไปเห็น
แม่นร้อยป่ะ
มันยกไปละเหลือก็ใจอ่ะ
เล็บอยู่สองข้างครับพวก
เอาละ เสียกี่แล้วเว้ย
มันไม่ได้หนีบสักกำ
ของมันเนื้อหอมละแก้วคือป่ะ
ไม่หนีบเลย
แต่
เนี่ยเขาแบบนิ้วแต่มันจุโลไอ้หน่อย
นีบเดียวแต่ขาตายไปเลยอ่ะ เมื่อกี้พี่กั้มก่อนแล้วใจแล้วเหรอ
ว่านั่นแหละในความไอ้กำเนาะ
กี้พี่กั้ม
เอวดีเลยเว้ย
มันยกได้แล้ว
โอ้ย
ผมว่ามันถึงหล่นนั่นกำ
จะไป
มันโต๊ะก้อนเลยเนี่ย
ก็ฮือชุดดีดอก
ใช่ไม่ตกลูก
มันโต๊ะลูกมึงอะดอยแง่แง่บอกแง่แง่
ไม่เป็นได้แห้งหรอวะ
เดี๋ยวแหงเดี๋ยวสู้นะ
โต๊ะลูก
ดีดออกลูก
เดี๋ยวไม่ได้ห้อย
มันเบาหรอวะ
ไอ้ห้ามือป้องเลย
เดี๋ยวฮับแตนไง
ดอยบอกได้แง่มันโต๊ะลูก
ให้ยอมใจไปเลยได้ก่อนเนี่ยเมาเดี๋ยว
ใจกึ่งเอาใจเด้อ
เมาเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ยอมใจเกินมาได้ก่อนเนี่ย
มันตกก้อนอ่ะ
ห้าร้อยเนาะ
เออยอมใจเกิน
เมาจะเมา
ใส่ขวาแน่หนังได้สักอย่าง
สั้นกำอะ
พูดเลยพูดเลยเออได้
ได้ดีพองี้
ตุ๊ดเกาะมันโต๊ะอยู่ฮะมันจะประกัน
คนละหัวมันยังมันยังเอาหัวไปส่งนะ
ขอได้นี่
เล็บก็เสียเล็บหน้าก็เสีย
ตายมันตายพวกขาป่ะ
ลองก็ตกหลุมอย่างเดียวป่ะ
ยอมตายไม่ยอมแพ้ครับ
นะดงเอาหัวไปส่งนะ
ข้ามหรอกข้ามมันหูแล้วหูล้อได้
ผมว่าไปข้ามข้ามหวยอันเนี่ยนี่ก็มาจนเนี่ยไป
เอาลงไปมาสามเตอร์ละหมอน
ไหน
เนี่ยครับก็ถ้วยครับมันเล่นมาสามถ้วยแล้วเนี่ย
สามเตอร์นะ
เพราะมาไปยือกว่ามันโจมาสามเตอร์ละ
รอ
มันโดนเจ็บเกิน
โอ้ยยังมาอยู่ยังมาอยู่
แล้วมันยิงเหมียนยิงข้างเนี่ย
มักใหม่ๆนะครับมักใหม่ๆแค่โจรหมื่นบุญ
จนทรงนิ่มได้
เออจนพิษทรงไปสามเตอร์ละนี่กินเงินมันกี่เตอร์แล้วเนี่ยดีไม่ดีแง่นี่มันดีว่ะเนี่ยดีอ่ะ
แม่นอันช่วงนี้มันไปมาจน
ดีนะแกอะฟังแม่ให้ตัวกอกดูเอาสิตัวเนี่ยรู้ไหมอะ
ผมมันเหนียวนี่เหนียวกับเอลที่เหนียวขนาดอะเออที่ผมบอกผมบอกให้ว่าเหนียวขนาดอะ
มันเป็นหูอิ่มได้แล้วเขาเอา
เอาสิบมาร้อย
ตามพี่ฮะ
สิบหนึ่งมาร้อย
ผมเสียงนักอยู่
ห้าห้าสิบปอได้ก่อนได้ก่อนห้าสิบ
ห้าห้าสิบเลยห้าสิบเลย
เอาสิบหนึ่งไปห้าสิบ
อันนี้คือ
น้ำใจหมูเดียวกัน
ห้าสิบดิไม่ฝังให้หรอก
อู้แฮมอู้อ่ะจะไปอ้าน่ะตี
แต่ห้าสิบบาท
จะกล้าได้ไหม
เสี่ยงสักบาทจืดอะไม่ตกหลุมบุญ
ได้มันยาวเลย
ไปโต๊ะไก่แล้วกัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเลยเดะ
ลุ่มว่ะ
ตกเรียแล้วนี่
เปียตัวไม่บอกเปียตัวไม่บอก
เอาเป็นยังไงเด้อเบ้ย
เป้าดอกเกี้ยไอ้วัดเป้าดอกเกี้ยมาสู้ล่ะ
นอกจากดอยมันจะเอาดอยเฮียปักเวพูดเลยเอาตังไงพูดโต๊ะพูดอะไรพูด
ตัวหาควายอยู่นี่
ควายหายก็จ้างไง
คิงอะไรคิงขยับตัวเลยลึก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 มันตกว่ะ
ต่อทิ้งใจคือแบบนี้สองร้อยอ่ะสู้เลยสู้เบาหุ้งไป
ร้อย
เรียบร้อย
ยอมเลย
มันโดนอย่างเดียวอ่ะมัน
ได้มันโดนคนเดียว
ขาตายแล้ว
เออขามตาย
ขึ้นตันเพิ่นเนาะเอามา
ความนั้นเออโอ้
ข้าม
ข้ามนี่
ข้ามเลย
ไปข้าม
ข้ามเลยโดนได้ว่า
แขนข้ามได้ปะ
ไหลออกแล้ว
ไหลกับสองข้ามเลย
ไหลออกแล้วได้ได้สักอย่างแล้ว
มาหมูทรมานครับมา
เป็นทรมานได้ได้อีกเหรอ
สู้อยู่เด้
พอแล้ว
เรียบร้อย
ได้ได้ยอมมาเนี่ยยอมมาเนี่ย
ตะกี้มันสไลด์
โอเคเรียบร้อย
นี่คือการเก็บไหม
ยังยัง
เป็น
เป็นหู
กี่เหรอ
โอ๊ตโอ๊ตยืนกันจึงโอ๊ตยืนกันจึงเหมือนนี่
มีห้อง
โดนแล้วยืนกันโดน
มันเตียวหมดได้
หรือว่า
โดนซ้อมอย่างเดียว
ขาโป้อะ
คือหายบอลขึ้นปะ
เรียบร้อย
ตอนเนี่ย
โป้โดน
อย่า